กับสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนดึกดึก <laughs> ตื่นแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ ตื่นแต่ตีห้าพี่น้อง ลุกมาหักหมากข้าวโพดนี่ เบิ่ง <coughs> เว้าเสียงดังบ่ได้ <laughs> ปะ เดี๋ยวเราสิมาหักหมากข้าวโพดกันพี่น้อง มื้อนี้อาจสิหักเบิดเพราะว่าหมากข้าวโพดมันค่อนข้างเริ่มแก่แล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสิหักให้เบิดเนาะ หักให้เบิด อย่าให้เหลือเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วพี่น้อง หมากข้าวโพดเริ่มแก่แล้ว มื้อนี้ก็สิแปรรูปนำพี่น้อง ต้มสด ต้มนำ เอาแบบสดสดนำ ประมาณนั้น เอาให้เบิด เอาให้เบิด ขออนุญาตปรับไฟจักหน่อย โอ้ ได้ฮอดต้นมันนำ เบิดบ่ ย้านบ่เบิด นี่มันเริ่มค่อนข้างเริ่มแก่แล้วพี่น้อง อืม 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 บ่าวน้ำยังบ่ทันตื่นดอก <laughs> จักเธอสิเอาไว้หรือบ่อะ โอ้ บ่สนละ ก็เอาอย่างเดียว ลูกเบ้อเริ่มเทิ่มเลย อืม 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 แก่ไวแท้เนาะ <laughs> บ่มีฮอดในตัวนี้ แถวหนึ่งได้ประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าแถวนี้เป็นหมากบ่ค่อยใหญ่แถวนี้ ไป เดี๋ยวลงแถวกลาง อืม อืม หมากใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำแขน มีหมากใหญ่ มีหมากน้อย มีน้อย ปิดลิด อืม แหมมันมือดีจัง ไปเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ผลผลิตเกินคาดพี่น้อง เบิ่งหมากข้าวโพด งามงามเลยครับ หมากข้าวโพดปลูกสี่แถวได้สองเข่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาคัดแยกว่าสิเอาไปต้มขายสามลูกยี่สิบ แล้วก็ อ่า ขายแบบสดสดนำ แล้วก็ต้มหวานนำพี่น้อง มื้อนี้สิมีอยู่ประมาณสามอย่าง ที่เราสิต้องทำไปเนาะพี่น้องเนาะ ไป จักหน่อยมาเลือกกับพี่น้อง เดี๋ยวมาเลือกมะข้าวโพดกันพี่น้อง สวยแล้วตะเวนขึ้นแล้ว แกะออกมา ใส่น้ำล้างแล้วก็สิเอาลงหม้อพี่น้องเอ้ย อืม ได้อยู่ โอ้โห อันไหนโหว่เราก็จะไปทำไอ้ ไอ้นี่เนาะพี่น้อง เขาเรียกว่าอะไร ทำหวาน ส่วนอะไรที่มันงามแล้วก็เลือกลงหม้อต้ม อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้เอาอยู่ ส่วนบ่อน้ำเหรอ ยังบ่ทันลุกพี่น้อง อย่าเพิ่งถามหาเพิ่นเด้อ เพิ่นนอนดึกเพิ่นตอบคอมเมนต์ ผมก็นอนประมาณสี่ทุ่มแหละพี่น้อง แต่ก็ว่าลุกมาไว เพราะว่าอยากต้มแล้วไวกลับไปขายไวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิขึ้นพู้นล่ะ ขึ้นทางโรงงานพู้นล่ะพี่น้อง ไป เร่งทำเวลาก่อนเด้อ มีลูกอ่อนมานำ ลูกน้อยแท้ ลูกใหญ่ลูกน้อยผสมกันเนาะพี่น้อง ไปตำเบิ่งก่อนเด้อ อะไรโหว่อะไรบ่โหว่ ไป เดี๋ยวขอสอบอันก่อนพี่น้อง ว่าเอาสิได้จักถุงอะไรยังไง เย้ มีคนตื่นมาช่วยแล้ว <laughs> เพิ่นตื่นมาฟานหมึกอือพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นหมากข้าวโพดที่บ่เอื้อหั่นแล้วนะ เนาะ ตัวนี้จะเป็นของสด อันนี้สี่ถุง ตัวสดนี่สี่ถุง อันนี้ก็ต้มหวาน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นต้มข้าวโพด ร้อนๆครับ นี่ ว้าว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  หอมจังเลย ไป เดี๋ยวเรากวนเสาสังคูก่อน ติดเต่าน้อย เบิ่งได้เต่าน้อยกะ แตกเบิดละ โอ้ย ไม่มีตังค์ซื้อเตาอะตอนนี้ ยังไม่สิ้นเดือนเลย ข้าวโพดสุกแล้วครับ หอมๆเลย แล้วก็จะเอาออกมาให้สะเด็ดน้ำก่อนนะพี่น้อง หอมๆเลยนะครับ ต้มนี่ก็ต้องใส่เกลือนิดนึง จะได้หวาน แล้วก็ไม่จืดจนเกินไป ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลหนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งอะไร หนึ่ง หนึ่งตะพี เพิ่มความหอม เนาะ มันจะมีรสชาติหอม มันจะมีกลิ่นหอม ไม่ใช่ว่าให้มันหวานนะ คือมันข้าวโพดมันก็หวานอยู่ในตัวอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเขาแค่แบบ ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ใส่เกลือก็จะได้หวานไม่จางอะไรอย่างเงี้ย สามลูกยี่สิบ สามลูกยี่สิบครับ โอ้โหเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มหวานต่อนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้ว ตะเวนขึ้นแล้ว เราต้มเสร็จเร็วเราก็ไปขายเร็วนะพี่น้องนะ เรากลัวคนอื่นไปขายก่อนไง เราเลยตื่นแต่เช้า ไปข้างหม้อเฮ็ดหวานต่อพี่น้อง หน้าก็ยังที่เป็นเยอะอยู่
เริ่มปรุงน้ำ
เริ่มเอาน้ำตาลลงหนึ่งโล อ่า หนึ่งถุง ไปเนาะ จะไม่หวาน พอดีเจสซี่กับบีโอมา เว่พี่น้องที่เพิ่นซื้อมาไปเล่นของ นี่เราไม่ได้ไปอ่ะ
เธอไม่อ่านเขาเมื่อคืนนี้
เราเราแชทมาเมื่อเช้านี้ เอาสองโลเลยไหม
บ่โลเคิงก่อน
โลครึ่งกับโลครึ่ง เดี๋ยวมันหวานโพด นี่ใส่ละเจาะก่อน อันนี้น้ำตาล โอ้มันจะดังจะปวดเลย
ไม่เธอบอกเขาล่นน้ำพันน้ำหอนก้นมันกันนั่นเลยวะ
หอมแล้ว อุ้ยขอเสียวเต่าเลยเรื่องงึกงักงึกงักอยู่
มันสิเป็นอิหยัง
น้ำตาลไปโลครึ่ง อันนี้เกลือเด้อ
เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ
สอง
โหมันนั้นพูด
หนึ่งก็หนึ่ง หนึ่งสุดสวด อุ้ยตัดหม้อ ละลายหมดแล้วมั้ง ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เอาก็เอา อันนี้หนูกันหนูกิน
ฉันกิน
เอาไป ขาดไปอีกเดี๋ยวถุงหนึ่ง
ว่าไม่ใช่เราขายมีให้กินบ่
ไม่ต้องกินเอาเงินก่อนเธอ ใส่ข้าวโพดลงไปแล้วพี่น้อง บีโอมาการันตีให้แล้วว่าอร่อย ว่าหวาน
อร่อยหรือไม่อร่อยมันก็อยู่ที่น้ำตาล
ไม่ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดต้มจ้ะ อืม ลงข้าวโพดลงไป อันนี้ใส่เลยเนาะ
มันบ่เปื่อยบ่
เอาบีบก่อน มาใส่ถุงมะข้าวโพดก่อนเนาะ มากเลย หนากันยังที่บอยู่อยู่ มันข้าวโพดงามงามพี่น้อง พี่โอแกออกมาเฮ็ดจุกไฟอยู่ สามลูกยี่สิบพี่น้องเอ๋ย สามลูกยี่สิบบาท อันนี้ตัวดิบ ตัวดิบตัวสุก อึ๊บ เดี๋ยวเราบอกเห็นรถคอยเนาะ อึ๊บอึ๊บ กล่องก็ได้ อันนี้ก็ตัวดิบ สามฝักซาวคือกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยากไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ แต่ต้มนี่ก็สามสามลูกหลัก สามลูกซาวอ๋อ แต่ว่ามันก็ขาดไปแล้วล่ะ มีคนบางคนมาแอบไปกินแล้ว หนึ่ง สอง สาม ใส่ไว้เดี๋ยวค่อยมาดึก มีใครบางคนแอบไปกิน หนึ่ง
คำหาเลือแต่พักเป็นแค่ที่จะเอามาเนาะมาซับนำ
สอง สาม ซ้ำนี่แล้ว มานอนนี่ใส่หมักน้อยจังนะมันมีแต่วอง จ้าคุณเธอ อืม หมักน้อยจังนะมันมีแต่หมากวอง
จะพาไปใส่อีกสองมาซะ
กินเท่านั้นแหละ
ในเสดา
ไม่สิได้ก็ดีเด้นี่ เอาคน
ถ้ามันก็ยังสามารถเอา
คนนับบ่คู่บ่
อี
คนนับบ่คู่จ้ะ กินบ่
เบา
ละขายได้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
กิน
เจ็ด เออของลีโอเอาไปหนึ่ง เป็นเจ็ดถุง แม่นแต่ว่า
แปดเก้าสิบ
แม่นแต่ว่า
เอาตัวใดสิให้บ่จิ๋วอ้าว
<coughs> สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถุงลีโอ
บ่ให้บ่จิ๋วดิสิตัวใด
ก็ จะเอาดิบหรือสะสุก
งามเกิน
งานคน
เอามาซุกนั่นแหละมันงามแน่
มาสุกจะเอาจะเอาไปลูกหนึ่ง จะเอาไปกินลูกหนึ่งให้บาจิวสอง เอา โอเคไหม โอเคไหมคะ
ฉันจากตีฉันเกือบหักว่าเขากำว่าตี
เออมันเข้ากำนั่นเนี่ยโนบิโด เถียงกันอยู่ตอนนี้ เรื่องกินบ่กินดิ ไปจังไรที่ต้มหวานพี่น้องกำลังเอาเอามันลง แล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว ใส่กะทิลงไป กะทิจะต้องสองขวด ไม่งั้นไม่มันแน่นอน เขย่าก่อนดื่ม
โธ่เฮ็ดมัดสิบ่มัด
พี่มัดซิปนะ โอ้ย ก็ดีแต่เจ้าของ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้อันนี้สุกแล้วก็เอา เอามันเอาอันนี้ลงพี่น้อง เพราะว่ามันนี่สิได้ต้มใส่ต่างหากเพราะว่าตัวนี้มันสุกแล้ว เหลือสักครู่ เหลือสักครู่พี่น้องจังหน่อยกัน เอาข้าวสัก ครูลงต่อพี่น้อง ว้าเกือบไม่เฮีย เต็ม เต็มหม้ออีกแล้ววันนี้ ก็ยังบ่เต็มคักซะมื้อนั้นนะมื้อนั้นเต็มกว่านี้ แต่ยังขาดมันนะ มันเรากำลังต้มใส่ในทีหลัง โอเคพี่น้อง ไม่หวานนะฮะทุกคน ใส่ลงไปอีก สองถุงไปเลย เอาเลย มารอมันก่อน มาเย็นแล้วพี่น้อง โอเค เย็นแล้ว แล้วก็จะมีเนื้ออันนี้ด้วย อันนี้แยก มีแต่เสียงพัดลมมาจากพี่น้องเอ้ย เสียงพัดลมฟู่ฟู่ฟู่ เอาหนังยาง ได้แจ็คชมพี่น้องเอ้ย
เอาสิบถุงพอ
ก่อนอื่นก็นี่คือ อะไรนะ มันม่วง
บ่แล้วหักคนถ่ายมีแต่ บ่มีคนนำ
นี่ก็ขะโลนอยู่นี่ ขะโลนอยู่นี่ อ้าว ไป มัด <laughs> เอาลมเขาหน่อยค่ะ นี่มันม่วง เอากับขะโลนก่อนนี้ให้มันกระจับตามมัน ขะโลนขะโลนแล้วก็จั่ว อืม เหมือนเดิม ไป น้อยโพดประจัก เออ มัดจะสวยงั้นแหละเธอ
ฉันทำเป็นอยู่แล้ว
<laughs>
ต้องมาบอกฉัน ฉันทำเป็นอยู่แล้ว
มื้อนี้สิได้จักถุงพี่น้อง สามจอกคือเก่านั่นแหละพี่น้อง สามจ่องซาว สามจ่องซาว ส่วนมันม่วงนี่ก็บ่วงหนึ่ง นี่เราเห็นอันสาวเสริมมันตักอันนี้ละ คะโลดคะโลดแล้วก็ตัก แม่สาวเสริม ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าละกันบ่ทุกทุกคนคลิปนี้ก็แต่ตีห้าพู้นยังบ่ทันได้ลงน้ำหมู่อยู่ <laughs> แล้วก็ติดตามคลิปหน้าละกันบ่สุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่เอื้อในเด้อครับ เด้อกับเบาน้ำเนาะ เป็นว่าคลิปนี้ก็ได้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อครับ อือฮึ ไปแล้วครับผม ติดตามคลิปหน้านะครับ วันนี้จะไปขายให้เจเจเฮียทั้งอันอิหยังก็นาวคำทั้งเจแสงเจลอย <laughs> คำมันสีหอด